เฮ้ยนั่นน้องบุญยวาทหรือเปล่าอ่ะ
แน่ใจได้ยังไง มั่นใจแล้วเหรอ นี่เด็กบุญยวาทเหรอ
เฮ้ยก็นั่นไงก็ดูทรงผมดิ
อ๋อ
เนี่ยดูดิทุกคนน่ะใส่เข็มตาโรงเรียนด้วยที่มันมีตัวอักษรย่อบวที่มีอยู่ในกรอบลายกนกอ่ะแล้วก็มีสัมมาวายเมเทวปุริโสซึ่งเป็นคติพจน์ของโรงเรียนที่แปลว่าเป็นคนพึงดำดีร่ำไปอยู่ข้างในนั้นด้วยนะ
แหมเห็นผ่านแค่เนี้ยเหมือนกับมีแว่นขยายอยู่ในตัวเชียวนะ เอาแล้วคนนั้นน่ะใช่ป่ะ
คนนั้นก็มี wristband อยู่ตรงข้อแขนไงที่มีสองเส้นเส้นหนึ่งเป็นสีขาวเส้นหนึ่งเป็นสีแดงไง
แล้วเพื่อนเขาที่เดินมาด้วยกันน่ะ
เขาใส่กระเป๋าไงกระเป๋าสีดำที่มีเขียนติดว่าบุญยวาทวิทยาลัยเป็นภาษาอังกฤษไงมีทั้งสองด้านเลยนะมีสองสีด้วย
ว้ายอยากได้จังเลยทำไงเนี่ย
ถ้าอยากได้นะวันนั้นเห็นน้องเขาพูดบอกว่าถ้าอยากได้เนี่ยซื้อได้เนี่ยที่ห้องคณะกรรมการนักเรียนนะราคาเนี่ยไม่แพงเลยกระเป๋าใบละ199 wristband คู่ละ69ถ้าเป็นเข็มโรงเรียนเนี่ยเข็มละ50 บาทแค่นั้นเอง
ป้างั้นไปเลย
จะไปไหนอ่ะ
ก็ไปห้องคณะกรรมการนักเรียนไงไปซื้อของกันเลยจะได้เป็นบุญยวาทเต็มตัวไง
โอเคเลยบุญยวาทสู้ๆ
ไม่ว่าวันนี้จะแดดหรือฝน ก็มีให้เราได้เลือกกันไป